ทุกคน อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ คือเขามาขอโทษแล้วนะคะ ให้อภัยเขาเนาะ บ่งบอกถึงความเป็นผู้ดี บ่งบอกถึงคนที่มีจิตใจสูง เพราะต้องเอาชนะจิตใจตัวเอง นุกเป็นอย่างนี้ไงลูก แต่อย่างว่าเขาให้อภัยแล้วนะ ลูกชายให้อภัยแล้ว ลูกชายเขาก็ไม่อะไร แต่อย่างว่าแหละ อย่างที่บอกเดี๋ยวมันก็จะได้ร่วมงานกันนะทุกคน แต่ผมเชื่อว่าน้องก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก ก็ให้อภัยกันเนาะ ก็ คงไม่ได้เห็นหรอกไอ้คนพิมพ์อะ แล้วที่มาบุ๋มว่า FC ก็ยังเคืองๆอยู่ เพราะว่า บุ๋มเองบุ๋มยังเคืองอยู่นะทุกคน ขอโทษด้วยนะนุก แม่ไม่ใช่แม่พระจ้ะ <laughs> ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ใช่แม่พระค่ะ ไม่ให้อภัย เพราะจะไม่ไป เพราะจะไม่ไปร้านเขาไม่ให้อภัยค่ะ ไม่อยากเห็นหน้าด้วย แล้วใดๆคือ เขาไม่ได้มาด้วยตัวเองทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนทำ เขาก็ไม่ได้หาว่าใครเป็นคนทำ คนนี้คือตัวแทน เขาใช้คำว่าตัวแทนผู้บริหาร คือแบบ ระดับนี้แล้วอ่ะ ทุกคนนึกออกปะ ทุกช่องทาง ข่าวลงทุกช่องทางอย่างนี้ เขายังไม่คิดที่จะมา ด้วยตัวเองเลย แม้กระทั่งผู้บริหารนะ หรือไม่ก็หาใครก็ได้ที่ พูดหาใครก็ได้ไม่ได้ หรือไม่คุณก็ตามตัวอีกคนที่มันทำมาให้ได้ด้วยความ คุณไม่มีความรับผิดชอบอ่ะ คุณต้องแบบหาตัวมันมาให้ได้อะ ไอ้คนนั้นน่ะ ที่มันทำอ่ะ มันมีแค่8คน หรือหาไม่ได้มึงทั้ง8คนต้องรับผิดชอบ เพราะมันคืองานคือหน้าที่ของมึง แล้วมึงจะมาแบบ อุ้ยตายแล้ว โอ้ยพูดหยาบ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะมันเป็นคือหน้าที่ของคุณ พูดแล้วขึ้นอีกนะเนี่ย เพราะมันคือหน้าที่ของคุณ มันคืองานของคุณ คุณต้องรับผิดชอบทั้ง8คนเลย ใครก็ตามทำไม่ทำไม่รู้ พา8คนนั้นมา แอดมิน8คนนั้นน่ะ คุณหาไม่ได้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำ คุณผิดทั้งหมด ทั้ง8คนเลย ถ้าเป็นบุ๋มนะ ต้องมาทั้ง8คนเลย คือแบบนี้ไม่ได้ แม้กระทั่งมาเนี่ยยังต้องให้ตัวแทนมา แล้วทำไมคุณไม่มาล่ะผู้บริหารคะ คุณต้องมาด้วยตัวเองค่ะ เพื่อที่ พวก FC จะได้พึงพอใจ เพื่อที่พวกเราอีกหลายๆคนจะได้พึงพอใจ อย่างนี้คุณก็ยัง เหมือนไม่ยอมรับผิดอะทุกคน โอ๊ย พูดแล้วขึ้นพอแค่นี้แหละ